สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด E Navigator นะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ ปัจจุบันเป็นชื่อผมครับ เป็นมือเดียวออกห้างนะครับ ชุดเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่อง พันแปดร้อย เกียร์อัตโนมัติตัว E นะครับ โอเค มาไล่ชมบอดี้รอบคันครับ บอดี้รอบคันนี้จะให้มามี ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ พร้อม สปอยเลอร์ทรงตูดเป็ดครับ มีกันสาดให้นะครับ สีตีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สีแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูริ้วรอยนิดเดียวเท่านั้นครับ ล้อจะเป็นขอบ สิบหก อลลอยนะครับ ยางมิชลินดอกหนาครับ ดอกนุ่มนวลเลยครับ ไม่มีหอนครับ คือสภาพรถที่มาแบบนี้เลยนะครับ ผมแค่มาขัดสีให้เล็กน้อยครับ แล้วก็มีเก็บสีกันชนหน้าตรงสเกิร์ตครับ ไฟหน้าก็ไม่ได้ขัดครับ มันมาอย่างนี้เลย คือเจ้าของเก่าเขาไม่ค่อยได้ใช้งานครับ กระจกทุกบานก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ภายในก็สวยใสเดี๋ยวผมพาไว้ดูครับ ฝาโปร่งประมาณนี้นะครับ หลังคาประมาณนี้ครับ ไม่มีรอยซีดครับ ยางทุกอย่างอยู่สมบูรณ์แบบมากครับคันนี้ กระจกข้างก็ไม่ค่อยมีรอยเบียดครับไล่ดูทั้งสองฝั่ง โอเค ยางขอบประตูก็ประมาณนี้ครับขอบประตูขอบกระจกครับ กระจกก็ยังเป็นโลโก้ Honda อยู่ครับกันสาดก็ยังไม่ซีดมากนะครับปกติซีดมันจะเห็นข้างในนี้ครับเป็นแบบเป็นรอยกาวอะไรอย่างนี้ครับ ยางก็มิชลินครับดอกยังหนาอยู่นะครับ ไม่หอนไม่ไม่มีเสียงหอนเข้านะครับแล้วก็ไม่พวงมาลัยตอนใช้ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรไม่ไม่สั่นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบวกบวกนี้ครับ เบาะประตูนี้กันไหลยังฝืดๆเลยครับมาดูงานจริงจะปิดดัง เหมือนรถใหม่ครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาดึงดูหน้างานก็ได้นะครับหรือผมถ่ายรูปแยกไปถ้าเกิดใครที่อยากได้ส่วนที่เหลือครับ เบาะผมทำสะอาดให้เรียบร้อยครับทำไม่เยอะครับแค่เอาผ้าชุบน้ำเพราะว่ามันมาแบบ ใหม่ๆนะครับหนังไม่แตกนะครับ ไม่มีคราบขี้ไคลนะครับ หลังคาข้างหลังก็ประมาณนี้หลังคาข้างบนประมาณนี้ครับ ขออภัย โอเค มาดูเบาะฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เบาะฝั่งคนขับครับ อันนี้ก็ ครับไม่ลอกนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานมันจะเป็น เงาเงามานะครับถ้าเป็นตัวเนวี่นะครับถ้าตัวธรรมดามันจะเป็นด้านๆครับก็มีข้อแตกต่างเล็กน้อยครับ น็อตตรงนี้ทั้งสี่อันไม่มีการขยับนะครับมาเช็คได้ครับประตูนู้นประตูฝั่งคนนั่งทั้งสองบานน็อตตรงนี้ก็เช่นกันครับ โอเคน็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้ยังอยู่นะครับ อ่า เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับตัวท็อป เบาะไฟฟ้าเบาะตรงนี้แทบแทบไม่นั่งครับหนังเดิมโรงงานนะครับปกติตรงนี้จะมีรอยยับเยอะกว่านี้ครับแต่คันนี้คือสมบูรณ์มากครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับนิดเดียว แทบไม่ลอกเลยครับ <laughs> โอเค หัวเกียร์ก็ประมาณนี้ครับ เท้าแขนก็ประมาณนี้เลื่อนได้ครับ ฝั่งนู้นถ้าไม่มีคนนั่งนะครับถ้ามืดไปก็เดี๋ยวถ่ายรูปขอรูปแยกไปได้ครับ ฝั่งนู้นก็สวยรอยอ่าสีบอลแซมมาสวยครับไม่ลอกครับ ลำโพงทั้งหมดใช้งานได้ครบหมดนะครับไม่แตกครับคอนโซลข้างบนครับประมาณนี้ครับ มี tweeter ให้นะครับตัวท็อป ก็ให้มามีจอครับ ตรงนี้ก็ไม่ลอกครับโลโก้ชัดมากครับ พวงมาลัยถ้าจับผมจับมาหลายคันคือคันนี้มันจะเป็นแน่นๆหน่อยคือเขาใช้งานน้อยมากครับ โอเคกุญแจอยู่บ้านจะมีสำรองเป็นดอกธรรมดานะครับอยู่กับรถจะเป็นรีโมทครับ เปิดฝาท้ายตรงรีโมทได้นะครับไฟติดครบนะครับ ติดเครื่องมาหายครับแบตเตอรี่ยังทำงานปกตินะครับแป๊กเดียวติดครับ โหมด Econ ก็ใช้งานได้ปกติครับ เลขไมล์นี้ อ่าเดี๋ยวปิดประตูก่อน ไม่ปิดก็ได้โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เลขไมล์นี้จะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน แท้นะครับถ้าไม่แท้ผมนอนให้กระทืบเลยครับโอเค จอไอมิดก็ชัดมากครับถ้ามองดูมาชัดมันจะไม่มีรอยขาวๆ navigator ก็ใช้งานได้นะครับมันจะมีรหัสวิทยุผมก็หามาให้ครบหมดครับ ชัดมากครับ กล้องถอยหลังชัดครับ อันนี้ ครับอันนี้ผมซูมเดี๋ยวมาดูงานจริงก็ได้ครับชัด ภาพยังไม่เป็นขาวๆครับเปิดไฟก็จะเปลี่ยนเป็น two-tone อย่างนี้ครับ เครื่องเสียงรุ่นนี้จะดัง ดังดีกับตัวธรรมดาครับ ดังดีกว่าจริงเพราะผมลองละ แอร์ Auto ก็ใช้งานได้ปกติครับ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบต่างๆครับ ยู เอส บี จะอยู่ในเก๊ะครับ คู่มือ book service จะอยู่ในนี้ครับประกันชั้นหนึ่งเพิ่งหมดไปนะครับ ไฟตรงหลังคาก็ติดครบหมดครับ โอเค โอเคเดี๋ยวผมปิดไปก่อนเดี๋ยวติดเครื่องเสียง โอเคครับ อ่ามาดูต่อกันระบบไฟฟ้านะครับ กระจก พับกลางได้ปกติครับองศาปรับขึ้นปรับลงซ้ายขวาได้หมดครับ กระจกนี้ลื่นๆครับไม่ค่อยได้ใช้ กระสูบก็ไม้แท้ครับล้านเปอร์เซ็นต์ โอเคฝั่งนี้จะเป็นคนขับจะเป็นออโต้นะครับ เปิดฝาถังตรงนี้นะครับไอ้เปิดอ่าเปิดฝากระโปรงหน้าครับขออภัย ฝาถังดึงขึ้นครับถังน้ำมันกดลง เดี๋ยวมาดูท้ายก่อนก็ได้ครับ ส่วนท้ายก็รุ่นตัว Navi นี้จะมีแต่กล้องถอยนะครับจะไม่มีตัวเซ็นเซอร์เตือนถอยหลังมาครับ กล้องจะอยู่ตรงนี้ครับ ปลายท่อก็กลิ่นไม่เหม็นครับ catalytic ยังอยู่ผมยังไม่ตัดออกครับ ไล่ดูตั้งแต่ตรงนี้ครับสีเดิมครับกดยังนิ่มๆอยู่เลยครับ ฝั่งนี้นะครับอันนี้คือด้านท้ายก่อนที่ผมให้ดู ด้านนี้ก็นิ่มๆอยู่ครับ อันนี้ก็ เม็ดอาร์ตเดิมยังอยู่นะครับ อยู่ครบทุกส่วนครับฝั่งขวานะครับ ต่อฝั่งนี้ครับเม็ดอาร์ตเดิมยังอยู่นะครับมาเช็คได้ครับ ข้างล่างก็ประมาณนี้ครับลำโพงไม่แตกโอเค คือตูดง่ายๆตูดเดิมครับเดี๋ยวผมให้ดูเอ่อ หาดโฟมอยู่ครบนะครับ ทั้งสองฝั่งครับแล้วก็มีบล็อกขันล้อแม่แรงครับล้ออะไหล่ข้างล่างครับ เอ่อตูดยังไม่โดนนะครับดูสียาแนวอยู่ครบหมดครับสีเดิมโรงงาน จุดนี้พาช่างมาเช็คได้ครับไม่เคยติดแก๊ส ไฟต่างๆก็ติดครบหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อที่ด้านหน้ากันครับ ครับด้านหน้าเครื่องนิ่มๆเงียบๆครับไม่มีดังลูกลอกไม่ดังนะครับเครื่องคือเดิมสนิท พวกเม็ดอาร์ตต่างๆไอ้รอยสีรอยสติ๊กเขาเรียกอะไรปากกาเมจิกแต้มโรงงานยังอยู่ ครับ น็อตฝาโปรงยังไม่ขยับนะครับ โอเคสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่สติ๊กเกอร์ต่างๆสติ๊กเกอร์ตรงนี้อยู่ครบครับสติ๊กเกอร์นี้จะตรงกับเลขเลขเครื่องเลขโครงนะครับขออภัยเลขเครื่องเลขเลขโครงโอเค ครับฝั่งนี้ก็น็อตไม่ขยับนะครับ ซุ้มโช้คครับรอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบหมดครับ คานหน้าประมาณนี้เลยครับ โอเค ยางแท่งเครื่องยังไม่สั่นนะครับ เครื่องนิ่มๆเงียบๆแห้งๆครับอันนี้ก็ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มมานะครับคู่นี้มันไม่ค่อยจุกจิกครับใช้มาครับขายมาหลายๆคัน โอเค มาดูใต้ท้องอ่างครับใต้ท้องอ่างประมาณนี้นะครับแห้งๆเลย อันนี้สภาพที่สมบูรณ์มีเสียงพัดลมทำงานเบามากครับพัดลมทำงานสองตัว ภาษีผมเพิ่งไปต่อมานะครับ หมดอ่าสิบห้า ปีเอ่อปีนี้ครับ แต่ว่ามันพฤศจิกาอีกนานครับ คนนั่งก็ประมาณนี้ครับ ให้ดูแบบ คือใสๆ ครับ ประตูมันฝืดโอเค บอกคนหลังประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวไป test ได้กันครับ ครับผม ครับผมมาทดลองขับให้ดูนะครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับ ช่วงล่างนุ่มนวลเป็นช่วงล่างเดิมโรงงานมานะครับ ก็คือตกหลุมตกบ่อไม่ดังเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับ ไม่สั่นอะไรทั้งสิ้นครับพวงมาลัยก็เดี๋ยวใช้ความเร็วให้ดูก็ได้ครับ เอ่อพวงมาลัยใช้ความเร็วก็ไม่สั่นนะครับ ใช้งานได้ปกติเบรกก็ไม่สู้เท้าครับ เบรกได้ครบหมดปกติ เกียร์ก็เปลี่ยนนุ่มนวลดีปกติเลยครับ คือเลขไมล์นี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรเสีย ประวัติก็ประวัติศูนย์ครับ ส่วนกลิ่นภายนอกก็ไม่เข้านะครับ ซีลต่างๆยังอยู่ปกติเพราะว่ารถไม่ได้จอดตากแดดนะครับ โอเคก็ ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ไมล์เก้าหมื่นเจ็ด ไม่ค่อยมีอะไรเสียพวงมาลัยไม่ดึงซ้ายดึงขวาอะไรโอเค มันก็ขับขี่ดีปกติครับ cruise control ก็ใช้งานได้ครับ หน้าจอไม่มีอะไรขึ้นเตือนครับใช้งานได้ปกติ multifunction ใช้งานได้ครับ ปกติลิขสิทธิ์โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไอมิดก็ปกติ โอเค เดี๋ยวผมเร่งให้ดูระยะหนึ่งครับ Navigator ก็เล่นง่ายนะครับ อะไหล่ก็หาง่ายรถก็อัตราเร่งดีถ้าอยากให้มันแรงขึ้นหรือแอร์เย็นขึ้นก็เอา Econ Mode ออกครับแล้วมันก็จะเป็นแรงๆครับ แต่ถ้าเน้นประหยัดก็กด Econ Mode เข้าไปครับ เครื่องรถมันก็จะเดินเบานิ่งๆขึ้นอย่างนี้ครับ เหมือนรถรถไม่ติดเครื่องประมาณนี้ครับ ยาแท่งเครื่องก็ปกติ โอเคครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดยังไง ใช้คำพูดไม่เข้าใจไง ผมขออภัยไว้ก่อนนะครับ หรือผมลืมพูดอะไรหรือพูด มีข้อมูลผิดยังไง ก็ขออภัยไว้ก่อนเช่นเดิมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับผม